ก็หลายๆคนนะครับถามผมมาเรื่องของการตัดจ่ายหรือการ pay out นะครับของ ethermine ซึ่งเขาได้ออก policy อันใหม่นะครับ ก็คือออกมาเมื่อวันที่1 มิถุนายนนะครับ ก็คือเมื่อวานนี้เองนะครับ ซึ่งวิธีการตัดจ่ายของเขาเนี่ย จะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ ก็สวัสดีครับเพื่อนคนผมพี่ใจพิช Channel นะครับ channel นี้เนี่ยเน้นให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเอาการ์ดจอนะครับที่เอาไว้เล่นเกมเอาไว้ตัดต่อเนี่ยเอามาขุดเหรียญคริปโตเคอเรนซีเพื่อสร้างรายได้กันนะครับโอเคครับประเด็นของตัว Ethermine นะครับก็ มันเปลี่ยนวิธีการตัดจ่ายมาหลายรอบแล้วนะครับ ซึ่งรอบนี้นะครับก็คือวันที่ 1 ที่ผ่านมาเนี่ยเขาตอนแรกนะเขามี plan นะครับผมไปนั่งอ่านดูเนี่ย ก็มันมีแผนมารอบนึงแล้วแหละว่าจะตัดจ่ายแบบใหม่นะครับ ทีนี้ไปอ่านดูตอนนั้นก็ว่าจะเอามาทำคลิปนะครับ มีเพื่อนๆ request มา ทีนี้เนี่ยมันปรากฏว่าพอวันที่ 1 ที่ผ่านมาเนี่ยมันออกอีกแบบหนึ่งมานะ ก็คือเขาจะตัดจ่ายทุก 0.005 ให้คนที่กำลังขุดน้อยๆเนี่ยมาขุดกับเขาผมคิดว่างั้นนะ คือแนวทางเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าถ้าใครมีแรงขุดน้อยๆนะครับ ที่แบบว่าเมื่อก่อนเนี่ยไม่ได้ pay out ทุกวันหรือว่าทุก week อะไรเงี้ย คือถ้าใครน้อยมากๆจริงๆเนี่ย เช่นแรงขุดสัก 100 mH อย่างเงี้ยครับ ก็อาจจะบางทีคือผมก็เคยแนะนำไปเนาะว่าให้ไปขุด Binance Pool นะครับ ซึ่งมันจ่ายทุกวันเนาะ ทีนี้ผมคิดว่านะ Ethermine เขาก็ต้องการอุดช่องโหว่ของเขาตรงนี้นะครับ ก็คือใครมีแรงขุดน้อยๆ ก็ จะได้มาขุดกับเขาด้วยประมาณนี้แหละ คือในตัวเว็บนะ เดี๋ยวผมเปิดในหน้าจอให้ดูนะครับ ตัวเว็บเนี่ยก็เราเข้า ethermine.org นะครับ ถ้าขั้นตอนนี้ใครแบบไม่เข้าใจนะครับ แบบเอ้ยคืออะไรยังไงนะครับ ก็ลองย้อนกลับไปดูคลิปที่แบบผมสอนขุดตรงนะครับของ Ether นะครับ เอาเป็นว่าผมเชื่อว่าทุกคนที่มาดูคลิปนี้นะครับ ก็น่าจะรู้แล้วแหละว่า Ethermine มันคืออะไรนะครับ มันเป็นพูลหนึ่งแล้วกันเนาะอ่ะทีนี้นะครับ อันนี้ก็คือแรงขุดของผมนะครับ ที่มีอยู่ 108 mH นะครับ เรามาดูตัดจ่ายเมื่อก่อนนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยก็คือ policy เขาเนี่ยเปลี่ยนมาหลายรอบแล้วนะครับ อันนี้นะก็คือตัดทุก 0.05 นะครับ เนี่ยมาดูย้อนกันได้นะครับ ผมเนี่ยเครื่องนี้ผมขุดมาตั้งแต่ 14 กุมภานะครับ มันก็จ่ายมาเรื่อยๆนะครับ 0.05 0.05 มาเรื่อยๆนะครับ อันนี้นะ ซึ่งมาดูในกราฟเนี่ยมันก็ตอนแรกมันจ่ายถี่หน่อยเนาะ ตอนหลังมาเนี่ยมันค่อยๆห่างเรื่อยๆนะครับ ตอนแรกทุกอาทิตย์ทุกกลายเป็นทุก2อาทิตย์มาเรื่อยๆนะครับ ทีนี้เมื่อวันที่ 1 นะครับ ผมคิดว่าเขาคงจะ reset ระบบการจ่ายใหม่นะครับ เขาเลยจ่ายออกมาก่อนรอบหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะอ่ะทีนี้นะครับเรามาดู policy อันใหม่ของเขาเลยนะครับ ก็มาคลิกตรงนี้นะครับ ผมจะสรุปให้ฟังง่ายๆเลยนะครับก็คือถ้าใครที่มีแรงขุดเยอะๆนะครับข้ามคลิปนี้ไปเลยนะครับหลักๆเลยนะครับก็คือถ้าเกิดว่า เวลาเขาจ่ายเนี่ยเขาจะจ่ายทุกวันนะขั้นต่ำก็คือ 0.1 Ether นะครับ เนี่ยนะก็คือเรา มาดูตรงนี้นะครับ set payment method อันนี้นะครับก็คือมันจะแยกออกเป็น2ส่วนแล้วนะครับก็คือถ้าเกิดใครแรงขุดมากๆนะครับให้มาดูช่องบนนะครับอันนี้นะ มากหน่อยแล้วกันนะมาดูช่องนี้แต่ถ้าเกิดใครแรงขุดน้อยๆนะครับอยากถอนเกือบทุกวันหรือว่า ทุก 0.005 เนี่ยให้มาเลือก option เนี่ย payment method เนี่ยเป็น Polygon Matic ของเขานะครับ รู้อ่านถูกไหมนะ Polygon Matic อันนี้นะครับแรงขุดมากๆอยู่ข้างบนแรงขุดน้อยๆอยู่ข้างล่างนะครับ ทีนี้นะครับก็ ตัว Balance above 1S อันนี้นะครับก็คือเป็นระบบเดิมที่เราเคยดูกันมาแล้วนะครับก็คือสามารถกด edit ได้ตรงนี้นะครับก็คือrange เนี่ยมันจะเริ่มต้นที่ 0.1 ether นะครับเนี่ยนะครับกด edit ตรงนี้แล้วก็มาลดค่าลงไปได้เป็น 0.1 นะครับเนี่ยค่าขั้นต่ำของเขาเนี่ยเขากำหนดไว้แล้วว่า 0.1 ether เนี่ยอันนี้คือคนแรงเยอะนะจ่ายทุกวันก็คือ 0.1 เซตปุ๊บแล้วก็ไปหาตัว Public IP นะครับมากรอกตรงนี้นะครับแล้วก็ กดอัปเดตนะครับ threshold ตรงนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดของใครเนี่ยที่แบบว่าแรงน้อยๆนะก็มาเลือก choice ล่างนะครับเป็น Polygon อันนี้นะครับก็คือจ่ายทุก 0.005 อ่ะทีนี้นะครับก็คือถ้าเขาบอกว่าถ้าใครได้รับการจ่ายอยู่ตลอดอยู่แล้วเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องมาทำนะครับ ทีนี้เขาบอกว่าตัดจ่ายทุกวันขั้นต่ำอยู่ที่ 0.1 นะครับอันนี้คือที่ผมบอกไปเมื่อกี้ทีนี้มันจะเปลี่ยนใหม่ไม่มีทุก1อาทิตย์ทุก2อาทิตย์ละมันจะกลายเป็นทุก1เดือนนะครับคือถ้าใครไม่ได้จ่ายทุกวันนะก็กลายเป็นทุกเดือนนะครับก็คือถ้าใครมีแรงอาจจะไม่ถึงจ่ายทุกวัน เรากำหนดเป็น 0.1 เนี่ยพอครบ 0.1 ปุ๊บมันก็จ่ายเรื่อยๆนะครับ ประมาณนี้นะทีนี้ทุกเดือนเนี่ยถ้าเกิดใคร ไม่ได้เซตอะไรเลยนะครับเมื่อก่อนก็ ขุดทิ้งขุดอะไรอย่างเงี้ยไปนะครับเขาก็จะจ่ายไม่ทุกวันก็กลายเป็น monthly นะครับก็คือทุก1เดือนเนี่ยเขาจะมีการเคลียร์กระเป๋าเงินให้นะครับก็คือเป็นเหมือนรับเงินเดือนแล้วกันนะคล้ายๆเราไปทำงานในโรงงานก็ทุกวันที่28นะครับเขาจะจ่ายให้เดือนละครั้ง ถ้าเกิด balance เกิน 0.01 Ether นะครับตีเป็นเงินถ้าตอนนี้นะครับคิดว่า Ether ประมาณ 80,000 ก็ประมาณ800 800 8,000 80,000ถูกละประมาณ800 บาทก็คือจ่ายละอันนี้คือ1เดือนนะ อย่างน้อยเนี่ยเดือนละครั้งเขาจะจ่ายออกมา นี่คือ policy ของเขานะครับส่วนอีกอันนึงนะครับก็คือ manual นะครับ manual เนี่ยก็คือ ถ้าเกิด Balance เนี่ย เกิน 0.005 Ether เนี่ยสามารถกดถอนได้นะครับเป็น manual แต่ว่าก็มีข้อแม้อยู่นะครับว่า ค่า fee นะครับค่า fee ในการถอนนะครับก็คือเขาจะให้เราเนี่ยครับเป็นคนจ่ายนะครับก็คือ miner เนี่ยคือถ้าเหมือนคนงานแล้วกันเนาะจะขอเหมือนเบิกเงินเดือนก่อนอะไรเงี้ยเนาะก็คือถ้าเกิดว่า จะถอนก่อน ตามเกณฑ์ของเขาก็คือเกณฑ์1วันกับเกณฑ์1เดือนเขาเนี่ยก็จะต้องจ่ายเองนะครับค่า fee แต่ทีเนี้ยคือบางทีเอ๊ะเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันจะไม่คุ้มเปล่าวะหรืออะไรเงี้ยนะเอ๊ะทำไมต้องเป็นเราล่ะอะไรเงี้ยนะเมื่อก่อนทำไมนายออกให้เราได้อะไรเงี้ยนะแต่จริงๆแล้วมันมีข้อดีของมันนะครับก็คือเขาเนี่ย เขียนไว้อยู่ในนี้แล้วนะครับอยู่ไหนนะ อันนี้ เขาเขียนข้อดีของคือบางทีเขาบอกว่าข้อดีของมันเนี่ยก็คือถ้ากรณีที่เหรียญมันดิ่งลงเหวนะครับเหมือนครั้งที่ผ่านมาเนาะก็คือมันลงมา30กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยต้นทุนค่าถอนแล้วกันเนาะคือค่าใช้จ่ายในการถอนเนี่ยมันก็จะ ยังไงเดียวคือค่าเหรียญที่ร่วงเนี่ยบางทีเทียบกับเงินค่าฟรีในการถอนเนี่ยเขาบอกว่ามันก็มีความคุ้มค่าละกันประมาณนี้แหละคือเหรียญมันอาจจะจาก500เหลืออยู่250เนี่ยส่วนต่างมัน250เนี่ยแต่ค่าถอนจริงๆเนี่ยมันอาจจะแค่25บาทหรือไม่ถึง100หรืออะไรเงี้ยประมาณนี้แหละนะเขาก็เลยมองว่า อันเนี้ยก็คือเขาก็ออกให้นะไม่ใช่ว่าเขาไม่ออกให้ก็ตามกฎเดิมเขาก็ออกให้อยู่แล้วนะแต่ว่าpolicy เดิมเนี่ยออกให้อยู่แล้วแต่ว่าไอ้ policy ใหม่เนี่ย ก็ถ้าเกิดอยากจะถอนเอง manual เนี่ยก็ออกค่าฟรีกันเองนะจ๊ะประมาณนี้นะครับโอเคเราก็มาดูกันนะครับว่าวิธีการถอนโดยใช้ระบบ Polygon Matic อันนี้นะครับมันจะทำยังไงนะครับก็ขั้นแรกนะครับให้เรานะครับมาผมจะลองนะอันนี้ผมก็ยังไม่เคยลองเหมือนกันนะครับ ผมลืมเล่าไปนะครับ ก็หลักการของการถอนอันนี้นะครับก็คือเดี๋ยวมาดูสรุปในหน้านี้เลยนะครับก็คือหลักๆเนี่ยวิธีการนะครับก็คือให้เราเนี่ยไปสมัครMetaMask นะครับก็คือมันเป็นเหมือนกระเป๋า wallet แยกออกมาอีกอันหนึ่งนะครับเพื่อทำการถอนออกมาประมาณนี้แหละนะ อันนี้เป็นระบบของเขาแล้วกันเนาะ ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมต้องใช้ตัวนี้แต่ว่า ไม่รู้เลยนะกันเนาะแต่ว่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวจะลองทำให้ดูนะครับทีนี้เขาบรรยายมาค่อนข้างเยอะนะครับเรามาดูสรุปกันนะครับในรูปนี้แล้วกันเนาะ ก็คืออันนี้นะครับเราอยู่ใน ethermine นะครับเงินเราอยู่ในนี้นะครับทีนี้เขาก็บอกว่าวิธีการถอนอันนี้เนี่ยก็คือเราโยกออกมานะครับก็คือไอตัว Matic อันเมื่อกี้นะครับมันเป็นกระเป๋าเงินอีกอันนึงแล้วกันนะทีนี้เราสามารถ เพื่อประกันความเสี่ยงเรื่องของ Ether มันร่วงอย่างเงี้ยครับเราก็โยกมาในกระเป๋านี้ก่อนครับ พอโยกมาเสร็จแล้วก็สามารถ swap นะครับ ให้กลายเป็น USDT ได้นะครับ โอเคเนาะประมาณนี้ ทีนี้ถ้าเกิดเราอยากจะโยกคืนกลับไปที่ Ether Mainnet นะครับ อันนี้เป็นเรื่องของการประกันความเสี่ยงเหรียญร่วงนะครับ ประมาณนี้แหละ ทีนี้ถ้าเกิดเราจะโยกเข้าไปใน กลับไปที่ Exchange ของเรานะครับ เช่น Binance Bitkub หรือว่าจะเป็น Satang Pro อันนี้นะครับ เราก็สามารถ กดคืนนะครับ swap คืนกลับมาเป็น Ether นะครับ แล้วก็โยนนะครับ ผ่านทาง Matic Bridge อันนี้นะครับ Matic Bridge V2 อันนี้นะครับ ก็คือเป็นระบบของเขาประมาณนี้แหละนะ ก็เอาเป็นว่านะครับ มาดูวิธีการผูกตัวบัญชี MetaMask เข้ากับตัว Ethermine นะครับ จะได้ทำการตัดจ่ายตอนที่เหรียญเราได้เกิน 0.05 0.005 กันนะครับ โอเค ทีนี้นะครับก็ให้เรามาทำอย่างนี้นะ เข้าไปตรง หน้าของ Ethermine นะครับกรอก address ของเรานะครับ ทีนี้กดตรง setting นะครับ หน้า setting เนี่ย ในหมวดที่เป็น payout method อันนี้นะครับ ให้มาคลิกที่ L2 Polygon Matic อันนี้นะครับ ทีนี้กด connect นะครับ เขาบอกว่า MetaMask not found นะครับ ให้ไปลง MetaMask ก่อนนะครับ แล้วก็คลิกตรงลิงก์นี้ได้เลยนะครับ พอเราคลิกลิงก์ MetaMask อันนี้นะครับ ทีนี้กดดาวน์โหลดก่อนนะ เขาบอกว่าให้ลง MetaMask ลงในเบราว์เซอร์ของเรานะครับ ก็กด install นะครับ โอเค ก็คือกดเพิ่มใน Chrome ประมาณนี้นะ นู่นนี่นั่นเราบอก add extension นะครับ add เรียบร้อย เรียบร้อย ก็คือกด get start นะครับ เราถามว่า โอเค ถ้าเกิดมีกระเป๋าอยู่แล้วนะ ให้คลิกปุ่มนี้นะครับ แต่ถ้ายังไม่มีนะ ก็กด create เลยนะครับ เขาบอกว่า ไอตัวนี้เป็นคีย์สำคัญแล้วกันนะ อย่าเอาให้ใคร ประมาณนี้นะ collect your phone ห้ามขาย อะไรประมาณนี้กด yes ไปนะครับ ทีนี้ให้ใส่ password นะครับ ก็คือขั้นต่ำ8ตัวอักษรนะครับ เราก็กรอกไปนะครับ โอเคกรอกเสร็จนะครับ เราก็กด create กันไปเลยนะครับ ไหนดูดิ อันนี้นะ นี่คือคำของผมนะครับ ผมก็จะเซฟเก็บไว้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็กด next ไปนะครับ เขาบอกว่าหน้านี้นะครับ เขาบอกว่าให้เราคลิกนะครับ คลิกเลือกคำที่เป็นอันเมื่อกี้แหละนะ secret phrase ก็คือข้อความนะครับ ข้อความ backup อันเมื่อกี้นะครับ ว่า ให้เราคลิกตามนะว่าที่เขากรอกมาเมื่อกี้มันคืออะไรบ้างนะครับ เราก็ทำการคลิกตามไปเลยนะ โอเค พอเราเรียงคำทั้งหมดเรียบร้อยนะครับ กด confirm ไปได้เลยนะครับ โอเค มันก็จะบอกว่า congratulation นะครับ เราได้ทำการผ่านขั้นนี้ออกมาแล้วนะครับ ให้เก็บไอ้ข้อความเมื่อกี้ไว้อย่างดีนะครับเราก็กด all done ไปเลยนะครับ เรียบร้อย อันนี้ก็คือ MetaMask ของเรานะครับ เป็น private เป็น Ether private wallet ประมาณนี้นะ เป็นรูปน้องหมาจิ้งจอกนะครับ ซึ่ง account เรานะครับ ก็จะมีตัวเลข Ethereum อยู่ข้างบนตรงนี้นะ เดี๋ยวผมลองกดเปิดดูหน่อย เห็นนะ นี่คือเลขกระเป๋า Ether นะครับ 0x65 เอ้ย x6b5 อันนี้นะครับ อ่ะ เอาเป็นว่านะครับ ผมได้ตัว MetaMask ของผมแล้วนะครับ ทีนี้ก็ให้กลับมาที่หน้าของEthermine นะครับ หน้าเมื่อกี้นะครับ กดตรง setting ไปอีกทีนะครับ แล้วก็ payment method นะครับ ขั้นตอนคล้ายๆเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้เลือกตรง Polygon Matic อันนี้นะครับ เอ้ย โทษทีครับ ก็กด connect ตรงนี้เลยนะครับ มันก็จะเด้งมาขึ้นมาด้านข้างตรงนี้นะครับ กด next ไปนะครับ แล้วก็กด connect อีกทีนะครับ โอเค มันขึ้นว่า account mismatch อะไรวะเนี่ยกด connect ใหม่ อ่ะ เรียบร้อยนะครับ อันนี้นะ ก็เรียบร้อยแล้วครับ มันก็ทำการ connect เรียบร้อยนะครับ ทีนี้กด save setting นะครับ แล้วก็มันจะเด้งหน้านี้ขึ้นมานะครับ กด sign ไปนะครับ เรียบร้อย your setting has been updated successfully นะครับ อันนี้ก็คือเรียบร้อยนะครับ ทีนี้หน้าจอของเรานะครับ มันก็จะเด้งไปตัวเป็น address ของ MetaMask ไปแล้วนะครับ อันนี้นะ ก็คือ address ที่เราสมัครกันไปอันใหม่นะครับ โอเค อันนี้เรียบร้อยนะครับ ก็คือเราทำการเชื่อมตัว MetaMask นะครับ เข้ากับ Ethermine นะครับ แต่ทีนี้ข้อสังเกตนะครับ เราก็มันจะเป็นเลข address ใหม่นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆ คนไหนจะขุดเข้าไอตัว MetaMask อันนี้นะครับ ก็แนะนำว่าให้ทำการเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนตัวเลขกระเป๋านะครับ เป็นตัวที่ถูกสร้างใหม่ใน MetaMask นะครับ ซึ่งวิธีการนะครับ เวลาเราจะทำการเปลี่ยนเลขเนี่ย ก็ให้เข้าไปที่เครื่องนะครับ ไป add wallet อันใหม่นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อ ถ้าเกิดใครใช้เป็น HiveOS นะครับ ก็ตั้งชื่อเป็นเลขกระเป๋าเป็นตัวMetaMask ก็ได้นะครับ แล้วเราก็ทำการเลือกแล้วก็เปลี่ยนในตัวเครื่องขุดของเรานะครับ ถ้าเกิดใครใช้ Windows วันนี้นะครับ ผมจะทำในคือเครื่องนี้นะมันอยู่ใน Windows นะ ก็จะทำการเปลี่ยนใน Windows ให้ดูนะครับ ก็รีโมทเข้าไปยังเครื่องนั้นนะครับ กด edit มันนะครับ Copy เลขก่อนนะเนี่ยนะตัวเลขของมันนะครับก็คือถ้าเกิดเราลงเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้มาจิ้ม ตรงเนี้ย extension นะครับแล้วก็มันจะมี metamask อันนี้นะถ้าเกิดของใครเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งมันจะมีแถบขึ้นมาเป็นรูปหมาป่าอันนี้เลยนะครับเราจิ้มเข้าไปนะครับ เนี่ยตัวเลขเนี่ยก็คือตรงนี้นะครับให้คลิกทีหนึ่งนะครับมันก็จะทำการ copy ไปที่ clipboard นะครับจากนั้นนะครับให้เราเข้ามาที่หน้าเครื่องของเรานะครับ
แล้วก็เล่นซ่อมรถได้ปะ
ได้ แล้วก็มาทำการแก้ไขนะครับ ตัว ที่เราขุดอยู่นะครับ กดตรง Startup อันนี้นะ แล้วก็กด edit นะครับไฟล์นี้ ก็เอาเลขกระเป๋าใส่ลงไปนะครับ เราก็ใส่นะครับ ปิ้ง แล้วก็กดปิดนะครับกดเซฟมันนะครับเรียบร้อย นี่นะแล้วก็ทำการรีเซ็ตตัว miner นะครับ โอเคเรียบร้อย นี่นะก็สังเกตตัวเลขนะครับว่ามันเป็นตรงกับเลขกระเป๋าเราหรือเปล่าประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ท้ายที่สุดนะครับเราก็พอเราปรับเรื่องของ address การขุดเรียบร้อยนะครับเราก็มาให้เรานะครับทำอย่างนี้นะให้เรามาตรวจเช็คอีกครั้งหนึ่งนะครับก่อนที่เราจะ ปิดหน้าจอไปนะครับ โอเคก็เข้ามาใน ethermine นะครับให้เราสังเกตนะครับ address อันนี้เนี่ยต้องเป็น address อันใหม่นะครับของ metamask นะครับก็คืออันนี้นะ เสร็จแล้วนะครับก็มาตรงที่ payout เอ้ยโทษนะครับที่ setting นะครับให้เรามาเรียก payment method ตรงนี้นะครับติ๊กตรงนี้นะครับ L2 Polygon Matic อันนี้นะครับให้กด sign and save setting นะครับ กดปุ๊บนะครับแล้วก็มากด sign ตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ มันจะเป็นการเซฟนะครับว่าเราเลือกวิธีการจ่ายเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับเป็น 0.005 นะครับแล้วเดี๋ยวก็มาดูกันนะครับว่า ครบ 0.005 แล้วเนี่ยมันจะจ่ายหรือเปล่านะครับ ก็โอเคนะครับท้ายคลิปนี้ผมก็ขอสรุปสั้นๆใจความสั้นๆง่ายๆแล้วกันนะครับให้แบบเข้าใจง่ายๆเนาะ ก็คือถ้าใครตัดจ่ายทุกวันอยู่แล้วนะครับหรือว่าเคยเซตไปแล้วที่ 0.1 นะครับคือใครแรงขุดเยอะนะก็ไปจ่ายที่ 0.1 เนี่ยจ่ายทุกวันหรือว่าอาจจะวันเว้นวันอะไรเงี้ยก็ไป setting แบบเดิมนะครับก็คือไปคีย์ค่า 0.1 นะครับแล้วก็เอา Public IP นะครับใส่เข้าไปนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการอันหนึ่งนะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครไม่ได้จ่ายทุก1วันแล้วเนี่ยมันก็จะมีจ่ายเป็น choice เป็นรายเดือนนะครับก็คือรายเดือนเนี่ยก็จะจ่ายทุกวันที่28นะครับจ่ายทุกเดือนแน่นอนนะครับก็คือแรงขุดเท่าไหร่ไม่สนละเขาก็จะจ่ายให้ทุกเดือนนะครับอันนี้นะไม่ต้องกังวลไปนะครับทีนี้เนี่ยถ้าเกิดกรณีที่ว่าเราอยากจะให้จ่ายเป็นแบบถี่ๆในยอดเล็กๆนะครับก็เราก็ต้องมาสมัครตัว MetaMask นะครับซึ่งตัว MetaMask เนี่ยผมได้ทำคลิปในคลิปเนี่ยย้อนกลับไปดูได้เลยนะครับแล้วเราก็จะได้ตัว เลข wallet นะครับ ออกมาเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือให้เราเอาเลขอันนี้เนี่ยไปกรอกในตัวเครื่องขุดเรานะครับ แล้วก็ทำการขุดเข้า address อันนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเรากรอกเรียบร้อยนะครับ ให้เรามาทำการตรวจเช็คซ้ำอีกทีนะครับ ว่าเราเลือกที่การตัดจ่ายนะครับ ในตัว setting เนี่ยให้เลือกเป็น Polygon Matic อันนี้นะครับ ก็จะทำให้เราสามารถตัดจ่ายได้ทุก 0.005 นะครับ ซึ่งตีเป็นเงินตอนนี้ก็ประมาณ 400 บาทนะครับ ก็ตัดจ่ายได้เลย ก็โอเคนะครับ คลิปนี้ผมก็มาแชร์วิธีการแล้วกันนะก็ถ้าใครคิดว่าเป็นประโยชน์นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ แล้วก็ใครสนใจเครื่องขุดแล้วกันเนาะ โฆษณาอีกนิดนึงนะครับ ก็ ติดต่อผ่านเพจมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวปีเตอร์เขาจะจัดหาให้นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งกรณีที่ถ้าเกิดใครอยากจะประกอบเองนะครับ ผมก็มีเคสเหล็กกันไฟดูด แล้วก็ตอนนี้นะครับ มีเบ้า ตัวติดพัดลมนะครับ 12 เซนนะครับ ให้ไม่ใช่ให้เอามาขายแล้วเรียบร้อยนะครับ อยู่ใน Shopee นะครับ ก็เข้าไปดูได้เลยนะครับ ก็คือตามชื่อช่องเลย iPitch Studio นะครับ เป็นร้านของผมเอง โอเค ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ไปก่อนแล้ว สวัสดีครับผม